จิ๋ว ข้างหลังเอาตีมาแล้วจิ๋ว ไอ้จิ๋ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราทำกล่องเครื่องเสร็จแล้ว ก็กล่องเดิมนะครับ ตอนที่รับเข้ามา คันนี้น่าจะโดนเปลี่ยนกล่องแล้ว ตอนที่รับเข้ามาถอดกล่องออกมาดู เราเห็นมันมีเขียนคำว่าออโต้ แล้วก็ชื่ออะไรสักอย่าง แล้วพอเปิดฝาออกมาดู อ้าว ข้างในเคยซ่อมมาแล้ว แล้วก็ซ่อมแบบ ไม่ดีอะครับ เละๆใส่ของผิดสเปคอะไรพวกนี้เต็มเลย
ใบนี้เคยซ่อมมาแล้ว ใส่ของไม่ถูกสเปคด้วย ใส่ของ น่าจะเป็นของจีน เป็นของจีน แล้วก็มีรอย แต้มๆมา
แล้วก็อาการที่มันเป็นก็คือมันหอบ เดินเบามันหอบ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 อย่างเดียวเลย
คุมคันเร่งยากมากเลย จะหอบหอบหอบอย่างเดียวเลย ฮึบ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 เนี่ยดูรอบวัดรอบนะพอ safe mode ละ ฮึมฮึมนี่เกียร์หนึ่งนะเนี่ยเหยียบคลัตช์อยู่ หอบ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  safe mode ขับยากมากเลย กระตุกกระตุกกระตุก
ก็ เคสนี้เราลองเปลี่ยนอุปกรณ์ เปลี่ยนอะไรทุกอย่างหมดแล้ว ก็ไม่หาย สรุปคันนี้ เดินเบานิ่ง เพราะว่า เปลี่ยนกล่องเลย ทางเราเปลี่ยนกล่องใหม่ไปให้ ตอนนี้มันก็ไม่มี internal fault แล้ว แต่มันยังมีเหลือแบบนิดๆหน่อยๆ พวกเซ็นเซอร์ อะไรพวกนี้นิดหน่อย เดี๋ยวลองไปดูตอนวิ่งกันครับ ว่ามันจะวิ่งได้ปกติไหม ยังหอบ ยังกระตุกอะไรพวกนี้อีกไหม คันนี้พิเศษหน่อยตรงที่ เป็นเกียร์กระปุก เป็นเกียร์กระปุก น้อยมาก ตอนที่เปลี่ยนกล่องก็เลย พอเปลี่ยนกล่องเสร็จ กล่องที่เรามี มันเป็นเกียร์ออโต้ แต่ว่ากล่องใหม่ที่ใส่ไปอะครับ ก่อนที่จะใส่ไปอะทางเราต้อง reprogram ด้วย ทางเราก็เลยใช้โปรแกรมของศูนย์เนี่ยแหละ จัดการ reprogram ให้ทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ เป็น โปรแกรมของเกียร์กระปุกสมบูรณ์ 100% ตอนนี้ก็ ขับได้ปกติ เดินเบาก็ถือว่าผ่านไม่หอบคืบคาบคืบคาบแล้ว โอเค ตอนนี้เครื่องเร่งปกติเทอร์โบมีปกติ เดี๋ยวไปตัดคลิป ก่อนหน้าที่รับมาเร่งไม่ออก ไม่มีเทอร์โบเลย
ไปไปไป ไอ้จิ๋ว นี่เกียร์อะไรวันนี้ ไอ้จิ๋ว จิ๋วลูกพ่อ จิ๋ว ลากยาวมากเลยกว่าจะถึง60-70เนี่ย เอ้ยจิ๋วลูก ไปเร็วกดไฟฉุกเฉินด้วย จิ๋วไปลูก ไอ้จิ๋ว โอ้ยลำบากสุดๆไอ้เจอเดินไม่ไปอีก
แล้วก็ล็อกอยู่ที่ 2,000 รอบ วิ่งได้แค่ 60 เป็นที่ทรมานมาก สรุปคันนี้ จบ โดยที่ เปลี่ยนกล่องใหม่เพราะกล่องเก่ามันไม่รอดจริงๆ